ชีฟรุตหรือหม่อนลิ้นจี่ มีรสคล้ายแตงโมรสสัมผัสเหนียวนุ่ม ทิ้งลืมต้นในตู้เย็นจะหวานอร่อย พันธุ์ที่ปลูกเป็นแบบไม่มีเมล็ด เวลาเด็ดต้องระวังขั้วหลุด สามารถติดผลหลายรุ่นในต้นเดียวกัน สองถึงสาม รุ่นค่ะ ระยะเวลาผลสุกนานประมาณ สาม เดือน เวลาผลเริ่มสุกก็ห่อหุ้มด้วยมุ้งลวดกันนกจิกนะคะ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง สร้างกิ่งโดยการโน้มกิ่งให้แตกกิ่งใหม่ จะมีผลที่กิ่งที่เกิดใหม่ ชีฟรุตเป็นไม้ทนแล้งค่ะ สามารถปลูกออกลูกในกระถางได้ โดยดูตัวอย่างจากวิดีโอของคุณกิฟต์ที่ปลูกที่กาฬสินธุ์ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูต้นเชฟรุตนะคะ เนี่ยต้นมันต้นมันยังไม่โตอ่ะ ถ้าจะตอนแบ่งเพื่อนๆมันก็ ดูสิ อันนี้อันนี้เด็ดชิมเด็ดชิมไปบ้างแล้ว รสชาติรสชาติใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะติดผลเนาะ ไอรสชาติจริงๆอ่ะเรายังไม่รู้หรอก มันยังบางลูกมันก็จืดบางลูกมันก็หวานอ่อนๆ แต่มันอธิบายไม่ถูกว่ามันมันคล้ายกับกับผลไม้ชนิดไหน บอกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยเนี่ยลักษณะต้นค่ะ เนี่ย คือ เดี๋ยวจะพยายาม ทำยังไงอะ มันก็มันก็ยังไม่พอจะจะตัดสินใจตอนนะเนาะหนึ่งก็กลัวมันตายด้วยแล้วที่สำคัญนะเลี้ยงอยู่ในกระถางดูดิ ยังไม่ได้เอาลงดินค่ะ ว่าจะจัดลงท่ออยู่เหมือนกันแต่รอดูก่อน นี่ รอให้มันแตกกิ่งก้านสาขาออกมา สักสามสี่กิ่งเนาะเราค่อยว่ากันเนาะ อยากจะแบ่งให้ทุกคนค่ะของกิฟก็ได้แค่ต้นเดียวอันนี้คือได้ได้จากป้าพีมา ป้าพีกรุณามากเลยให้มา เนี่ย จะเด็ดแล้วจะเก็บแล้วเพราะว่า เดี๋ยวมันจะร่วงละ คนก็รอชิมนะ <laughs> แม่ก็รอชิม หลานก็รอชิม อ่า เราจะเอาไว้ลูกหนึ่ง นกไม่กวนไม่ไม่มากวนมันนะเนี่ย โอเคเหลือไว้หนึ่งลูกนี่เดี๋ยวเราเข้าไปชิมกัน โอเคค่ะ รอให้มันแตกกิ่งก้านสาขาเยอะกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะตอนแบ่งกันได้ทุกคนค่ะ โอเค